โอ้โหมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ฮะ ไม้ประดับสวยงามนะ เป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งไม้มงคล รู้จักกันหรือเปล่านะ ก็ถือว่าเป็นไม้หายากอีกหนึ่งชนิดเหมือนกันฮะ นี่ก็คือ ว่านไพลดำฮะ นี่ สวยงามเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้ บรรยากาศสบายๆฮะเมื่อคืนฝนทำท่าจะตกแต่ก็ไม่ตกฮะ แต่วันนี้เนี่ย น้าเล็กพามาชม ไม้สวยๆ ที่น้าเล็กปลูกประดับนะ ก็เป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งไม้มงคลนะเป็นทั้งไม้ประดับ และเป็นไม้ที่หายากด้วยนะน่าสะสม นี่ก็คือ ว่านไพลดำ หายากจริงๆฮะนะ ก็เป็น เนื้อว่านที่มีลักษณะของหัวมีสีม่วงนะหรือว่าสี ออก คล้ำๆนะ มีกลิ่นหอมนะ ก็ในไม้ตระกูลไพรนั่นแหละฮะนะ มี เรื่องของการใช้ในการ บรรเทาอาการปวดนวดอะไรเงี้ยนะ ใช้ได้เลย เรื่องของ ไม้มงคลเรื่องของไอ้ การใช้ในทาง แบบว่า พุทธคุณอะไรเงี้ยนะก็เรื่องของสมัยก่อนเนี่ย คนจะเอาใช้ในเรื่องของ เป็นของขลัง นะ ในเรื่องของคงกระพันชาตรี นี่แหละ ไม้ดีๆเนี่ย เดี๋ยวนี้หายากแล้ว นะและก็พยายามเก็บสะสมเอาไว้ มีเล็กมีน้อยมีต้นสองต้นก็พยายามขยายไว้ ไม่อยากให้พวกนี้มันสูญหายไป ก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งนะ ไม้พวกนี้ก็จะได้รับการยอมรับหรือว่า ได้รับการเชิดชูขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่ง โดยการแบบผ่านงานวิจัยต่างๆนะซึ่งเดี๋ยวนี้คนไทยไม่ค่อย วิจัยของไทยๆอ่ะไปวิจัยของ ต่างประเทศซะหมด นะ ก็อย่างว่าแหละครับเพราะว่าการที่เขาวิจัยตรงนั้นเขาก็ได้ มีเงินมีทองสนับสนุนนะมาวิจัย ไม้ไทยๆของเราเนี่ยมันก็ ขาด งบนะขาดเงินทุนสนับสนุนก็เลย ไม่ค่อยใส่ใจกัน ทั้งที่ของไทยเราเนี่ยมีของดีๆกันเยอะเลยนะ อย่างน้อยเราไม่ปลูกเป็นสมุนไพรแล้วก็ ปลูกเป็น ไม้ประดับก็ได้ นะสวยงามฮะนะ ดอกก็สวย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าดอกเขาสวยยังไงนะ ไปดูฮะ นี่ฮะ ต้นไพลดำนะ ก็ลำต้นก็มีลักษณะสีออกคล้ำๆน้ำตาลน้ำตาลนะ ต้นสูงได้เป็น เมตรถึง2 เมตรเลยถ้าเลี้ยงแบบสมบูรณ์ดีนะ ดินเขาบอกว่าว่านไพลดำจะ เลี้ยงได้ดีปลูกได้ดีต้องเป็นดินดำ นะ นั่นเป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ยังว่านาเล็กปลูกก็ดินมันก็ดูเหมือนจะดำๆด้วยแหละ ก็เลยสวยงามแบบนี้นะ อันนี้สูงประมาณเกือบ2 เมตร ทีนี้ ต้นมันเยอะมันหนาก็เลยมีตัดทิ้งบ้างนะ เนี่ยลำต้นของเขาเง่าก็เหมือนพวกเง่าขานี่แหละนะเนี่ย ออกโทนสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มเนี่ย หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นดอกเขานะ วันนี้พามาชมดอก นี่กำลังตุมๆออกมาเห็นไหมฮะเนี่ย ดอกของเขา เหมือนเทมมาริน นะเครื่องดนตรี คือน้าเล็กย้ายมาปลูกเนี่ยใน ขุดเลยขุดยกมาปลูกตรงเนี่ยล้อรถเนี่ยมาสวมไปเลย เอาวางทับก็รอดนะไม่ยุ่งไม่ยาก ก็ถือว่าปลูกง่ายอยู่ ก็พยายามเก็บเอาไว้ไม้ดีๆของไทยเนี่ย กลิ่นนี่หอมเหมือนไพลหมดเลยนะ หัวของเขานี่มีลักษณะเป็นสีดำ หรือว่าสีม่วงครับ ดูปลูกเป็นไม้ประดับก็สวยงามนะ อยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะพวกว่านไทย ไม้ไทยนะ เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหใช้ ในการพกติดตัวในการทาตัวอะไรอย่างเงี้ยนะหรือ เนี่ยพวกไพลเนี่ยใช้เป็นลูกประคบเวลาที่เราฟกช้ำดำเขียวนะหรือว่าแก้ปวดข้อปวดอะไรในประคบเนี่ยดีมาก เป็นไงฮะ สวยงามฮะ นี่แหละ ไม้ของเรานะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไม้ที่แบบว่ามีราคาสูงนะ หรือมีราคาดีหรือว่าดาราแนะนำไม่ต้องฮะนะ ของน้าเล็กเนี่ยอะไรก็ได้ปลูกแล้วมันงามมันสวย มีความสุขหมด นะ ขอให้เรารู้คุณค่าของไม้แค่นั้นเองนะถ้าเราไม่รู้คุณค่าของไม้นะ ต่อเอาไม้ราคาที่ แพงแสนแพง แพงแค่ไหนมันก็ มันเลี้ยงยังไงเดี๋ยวก็พอถึงวันหนึ่งราคามันเปลี่ยน คนก็ไม่ใส่ใจแล้วก็เอาไปทิ้งเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าคนรักต้นไม้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรนะก็พยายามดูแล อยากให้เห็นสวยเห็นงามแค่นั้นเองนะเห็นการเจริญเติบโตของเขานะ ปลูกมาแล้วเห็นดอกอย่างเงี้ยนะน้าเล็กก็ชื่นใจแล้ว เห็นไหมฮะ เนี่ยความสุขของคนที่รักต้นไม้ คนที่คิดจะปลูกต้นไม้ใหม่ๆนะก็พยายามนะหาไม้ที่บอกว่าเลี้ยงง่ายดูแลง่าย นะ อย่าไปเล่นที่ไม้ที่ เลี้ยงยากๆไม้หายากนะ ส่วนใหญ่คนเราก็จะไปมองหาที่ไม้หายาก ไม้หายากแสดงว่าเป็นไม้เลี้ยงยากแน่นอน นะ เอาไม้ที่หาง่าย ราคาถูกๆอยู่แถวบ้านเราเนี่ยเยอะแยะ นะเอามาปลูกมาเลี้ยง แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม เดี๋ยวมันจะมีค่าเอง นะ เราก็ แต่เราต้องรักเราต้องชื่นชมด้วยนะเราไม่ใช่ไปรอแต่คนอื่นมาชื่นชมนะตัวเราเองต้องชื่นชมด้วยต้องรักด้วยนะ ไม้เมื่อเห็นเรารักเขาก็จะ สวยงามให้เราชมนะเห็นไหมฮะ เนี่ย น้าเล็กปลูกอะไรมันก็งามเพราะว่า เรารักต้นไม้ไงฮะ เราใส่ใจเขา
พามาชมแบบอย่างมีความสุขยามเช้าเลยฮะจิบกาแฟไปด้วยชมไปด้วย เพลินเลยฮะนะ นี่แหละความสุขของน้าเล็กที่จะมาแบ่งปันกันอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ